ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick A Card ในหัวข้อที่ว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัว หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ ก็จะมี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และหนึ่งร้อยบาท สมัครแล้วก็แคปหลักฐานนะคะ มาดูดวงฟรีส่งไปทางไลน์นะ หรือใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ กดคำว่าขอบคุณนะคะ ใต้คลิปนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะไพ่กองที่หนึ่ง เลือกไปจากรูปนะ กองที่สองนะคะ และกองที่สามเลือกรูปภาพนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำเฉลยกัน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้นะ เรามาดูกันว่าเขานะคะจะติดต่อมาหาคุณไหม เราขอเช็คพลังงานของเขาก่อน พลังงานของเขาเป็นพลังงานของความสับสนนะคะ ของความไม่สบายใจ ของความวุ่นวายใจ ณ ตอนนี้เขาน่าจะมีเรื่องอะไรที่กำลังคิด กำลัง สับสน กำลังทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรัก ความสัมพันธ์ การงาน หรือชีวิตก็ตามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขานะคะจะติดต่อมาหาคุณไหม ไพ่ใบแรกนะคะ สามเหรียญ ไพ่ใบที่สองนะคะ ควีนถ้วย ไพ่ใบที่สาม แปดถ้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบละกัน ไพ่ใบที่สี่ เดอะซัน นั่นแปลว่าที่ผ่านมาคุณเป็นความสบายใจให้เขามากๆเลยนะ คุณเป็นความสบายใจเป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขา คุณให้ความรัก คุณให้ความเอาใจใส่เขา ก่อนที่คุณจะเดินจากความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่า เอ่อที่ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นความสบายใจของคุณเหมือนที่เคยเป็นแล้วก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีการเดินจากความสัมพันธ์นะคะไป แล้วพอคุณเดินจากความสัมพันธ์ไปเนี่ย เขารู้สึกคิดถึงคุณ รู้สึกเหมือนคุณเป็นแสงอาทิตย์ เหมือนดวงอาทิตย์ เหมือนความสดใส สิ่งดีๆกำลังหายไปจากชีวิตของเขานะคะ แน่นอนว่าเขาจะติดต่อคุณมาไหม ติดต่อค่ะ เรารู้สึกว่าเร็วสุดคือ แปด วันนะคะ ช้าสุดคือ สาม เดือน ใน สาม เดือนนี้เขาน่าจะมีการติดต่อคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน กันย์พฤษภมังกร ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ วันศุกร์นะคะ วันเอ่อประมาณนี้ วันจันทร์ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สองกันค่ะ ต่อกันที่กองที่สองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ เรามาดูกันว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ ก่อนอื่นเราขอเช็คพลังงานของเขาก่อน พลังงานของเขาเป็นอย่างไร The Sun พลังงานของเขาเป็นพลังงานของความสดใสร่าเริง เป็นคนที่อาจจะอายุน้อยอยู่หรือว่ามีความเป็นเด็กอยู่นะคะ เป็นคนโดดเด่น เป็นคนประสบความสำเร็จ เป็นคนมีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่โดดเด่น ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นที่จับตามอง มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว มีความสดใส มีความร่าเริงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ไพ่ใบแรกนะคะ Hangman ใบที่สองนะคะ Empress ใบที่สาม หก เอ่อ ไม้เท้านะคะ และ ใบที่สี่ จัด เอ่อ Judgment แน่นอนค่ะว่าคนคนนี้เขาจะติดต่อคุณในอนาคต หลังจากผ่านความคิดมาก ความคิดไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ดูคุณอยู่ห่างๆ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่มีความพร้อมในหลายๆเรื่อง ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนอื่นได้ และคุณก็เป็นคนสู้ชีวิต และเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากสู้ไปกับความสัมพันธ์นี้นะคะ หลังจากคิดทบทวนไตร่ตรอง เอ่อพอสมควรแล้วก็จะมีการติดต่อสื่อสาร มีการพูดคุยนะคะ เขาอาจจะทักมาหาคุณ หรืออาจจะโทรมาหาคุณนะคะ อาจจะส่งเป็นข้อความ หรืออาจจะมีการโทรเข้ามาก่อน เรารู้สึกว่าระยะเวลาที่เขาจะติดต่อคุณมานะคะ หกวัน หกสัปดาห์ ประมาณนั้นนะคะ ช้าสุดไม่เกินหกเดือน เขาจะเริ่มคิด แต่คนคนนี้เขาจะเป็นคนคิดช้าทำช้าหน่อย แต่ว่าถ้าเขาคิดได้เนี่ย เขาจะมีการติดต่อมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากสูญเสียคุณหรอก การที่จะหาคนแบบคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ การที่จะหาคนแบบคุณเจอนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิด เอ่อ เป็นคนพฤหัส เป็นคนวันอาทิตย์ เป็นคนวันศุกร์ เป็นคนวันพุธนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ท้ายซองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สามค่ะ ต่อกันที่กองที่สามสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าใครอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ สี่ไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ เอ่อ มีความพยายามอยู่ในจุดที่โดดเด่นอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ อาจจะกำลังสร้างบ้านซื้อบ้านสร้างครอบครัวสร้างอนาคตนะคะ บางคนเรียนจบแล้ว บางคนกำลังเอ่อสอบแข่งขันสอบติดแล้วเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะ เป็นพลังงานของความพยายามและประสบความสำเร็จนะคะ เขาจะได้ในอยู่ในจุดที่กำลังเริ่มต้นไปอีกก้าวหนึ่งอ่ะ ไปอยู่ในก้าวที่ดีขึ้นของชีวิตอะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ไพ่ใบแรกนะคะ Tower สองดาบ หกถ้วย และ ควีนไม้เท้านะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณไหมหรอ จริงๆ คนคนนี้ถ้าติดต่อมาจริงๆเนี่ย อาจจะติดต่อมาอย่างกระทันหันนะคะ มีการคิดถึง มีการอยากอยากติดต่อมา เขาอาจจะคิดทบทวนนะคะ หรือคิดอะไรหลายๆรอบก่อน ถึงจะมีการติดต่อ มีการสื่อสารถึงคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคุณ เป็นคนรักเก่า เป็นคนที่รู้จักกันมานานกับคุณละ อาจจะเคยทำงานร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองเนี่ยก็อยากไปต่อนะ เรารู้สึกว่าเขาอยากไปต่อ แต่การที่จะให้เขาทักก่อนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ห้าสิบ ห้าสิบ เขาต้องคิดให้ดีก่อนนะคะ หรือถ้าเขาคิดถึงมากๆ หรืออยากติดต่อกระทันหันเนี่ย เขาก็จะเป็นฝ่ายทักมานะคะ แต่โอกาสทักน้อยนะ กองนี้โอกาสทักหรือติดต่อมาหาน้อย น้อยกว่ากองอื่นๆนะคะ มีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุลม เมถุนตุลกุล ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ วันอาทิตย์วันศุกร์นะคะ วันเสาร์ วันพุธ วันจันทร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย